หนุ่มโวย ตม.ลาวไถเงิน ห้าพัน เหตุไม่ปั๊มตาเข้าประเทศ คาดทำเป็นขบวนการ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MJ Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ ได้เหรอ นักท่องเที่ยวไทยโวย เจอตม.ลาวเรียกเก็บเงินค่าปรับโหด ห้าพัน เหตุไม่ปั๊มตาเข้าประเทศ คาดทำเป็นขบวนการ ตั้งแต่รถตู้ไทยไปถึงตม.ลาว เป็นดราม่าร้อนที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์สำหรับกรณีนักท่องเที่ยวไทยกับเจ้าหน้าที่ตม.ของสปป.ลาว หลังนักท่องเที่ยวไทยถูกกล่าวหาว่าลักลอบเข้าประเทศแบบผิดกฎหมาย พร้อมเรียกเก็บเงินค่าปรับสูงถึง ห้าพัน บาท เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์อุทาหรณ์สำหรับคนที่จะไปเที่ยวลาวว่าควรเช็คเอกสารให้ดี ไม่เช่นนั้นอาจโดนเจ้าหน้าที่ตม.ลาวเรียกเก็บค่าปรับสุดโหดแบบตนได้ โดยเจ้าของวิดีโอเล่าว่าช่วงขาเข้า ทางรถตู้สนามบินได้พาตนไปส่งตรงวินรถคนลาว ทางรถตู้ลาวได้พาข้ามด่านโดยทำเอกสารให้ทั้งหมด และบอกว่าไม่ต้องลงจากรถ เพราะจะอำนวยความสะดวกให้ ซึ่งในตอนนั้นทุกอย่างเร่งรีบมาก ตนจึงไม่ได้เช็คอะไรให้ละเอียด แต่ทั้งนี้ตนสามารถผ่านด่านได้ปกติ จนกระทั่งช่วงขากลับประเทศไทย เมื่อไปถึงด่านตรวจ ทางเจ้าหน้าที่ได้บอกว่าตนหนีเข้าเมือง เพราะไม่มีตาปั๊มเข้าประเทศลาว พร้อมขู่ว่าจะแจ้งข้อหาหนัก ทั้งนี้ตนไม่ยอมจึงเริ่มยิงคำถามต่างๆ เจ้าหน้าที่ที่ได้แจ้งว่าต้องเสียค่าปรับ ห้าพัน บาท แต่เมื่อถูกถามเข้ามากๆ เจ้าหน้าที่เริ่มตอบคำถามไม่ถูก อีกทั้งคนเริ่มเยอะ เริ่มยืนมอง เจ้าหน้าที่จึงยื่นข้อเสนอให้จ่ายเพียง สองพันห้าร้อย บาท เพื่อตัดปัญหา ทางตนจึงถามหาใบเสร็จ ใบจ่ายค่าปรับต่างๆ แต่เจ้าหน้าที่มีท่าทีอึกอัก ตอบคำถามไม่ได้ จึงบอกให้ตนไปคุยในห้องด้านใน ซึ่งภายในห้องมีเจ้าหน้าที่ผู้ชายอีกคนอยู่ พูดจาดี เช็คข้อมูลต่างๆให้ ตนจึงเล่ารายละเอียดให้ฟัง พร้อมระบายว่าไม่น่าทำกันเช่นนี้ และที่ทำเป็นขบวนการก็เพื่อให้เสียค่าปรับหรือ ด้านเจ้าหน้าที่ชายตอบอะไรไม่ได้ พูดได้แค่ว่าปกติมีค่าปรับ สี่พัน บาท ตนเริ่มเอะใจเพราะข้อมูลค่าปรับไม่ตรงกัน จึงถามไปตรงๆว่าจะเอาเท่าไหร่ พร้อมโชว์ให้ดูว่าตนมีแค่ เจ็ดแสน กีบ หรือราว หนึ่งพันสองร้อย บาท ทางเจ้าหน้าที่ชายจึงเขียนเอกสารอนุมัติผ่านให้ แต่ไม่ให้เอกสาร พร้อมเก็บเงินค่าปรับไป แล้วก็ทำตาประทับให้ ตนจึงออกประเทศมาได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดตนมองว่าน่าจะทำเป็นขบวนการ ตั้งแต่รถตู้สนามบินอุดร รถรับจ้างลาว คนตรวจด่านลาว และสิ้นสุดที่ตม.ลาว โดยทางคนขับรถตู้ลาวเป็นฝ่ายเสนอทำเอกสารให้ เพื่อความรวดเร็ว แต่กลับกลายเป็นว่าไม่ปั๊มสแตมป์ในพาสปอร์ตให้ เพื่อที่ตนจะได้เสียค่าปรับตอนขาออก จึงอยากเตือนเป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าลืมเช็คสแตมป์หลังผ่านด่านกันให้ดีๆ เพื่อที่จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อเช่นตนอีก อย่างไรก็ตามหลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ด้านชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันนะครับว่าเขามีความคิดเห็นกันอย่างไร ไปเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกนะครับ ซึ่งท่านแรกก็ได้กล่าวไว้ว่า เราต้องออกมารณรงค์ไม่ไปเที่ยวลาว ให้เป็นจริงเป็นจังแล้วครับ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ผมเคยโดนตู้ออโต้แล้ว ตม.ขาเข้าไม่ปั๊มให้ เรียกเงินเป็นหมื่น โทรหาสถานทูตไทยเลยครับ อย่าไปยอมเสีย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เราเคยโดนตอนไปเที่ยวลาวแล้วเราไม่รู้ เอารถไปจอดกันหน้าวัดพระธาตุหลวง สักพักจะกลับมีตำรวจนั่งมาข้างคนขับรถตู้ที่พาเรามา แล้วพานั่งไปหลังวัด ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ได้ข่าวโดนกันเยอะกรณีขับรถไปเอง ขากลับไม่ปั๊มตาโดน ห้าพัน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ตอนนี้ลาวหนักมาก ไปเที่ยวล่าสุด เหมือนทุกคนกระหายเงินมาก ผ่านด่านค่าผ่าน ยี่สิบบาท พอพี่เราเดินมาทีหลังบอก ห้าสิบบาท ให้เงินไปร้อย ทำเฉยไม่ทอน งง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เอาละทีนี้พ่อกับแม่อยากไปเที่ยวลาว คิดไว้ว่าจะไปกันช่วงปีใหม่ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ขอบคุณคลิปนี้ครับ เป็นประโยชน์มาก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ โดนแบบนี้ยังจะกล้าไปอีกไหม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เคยโดนไป สามพัน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ครั้งเดียวเข็ดบอกเลย แพงทุกอย่าง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ถ้าเข้าไปไม่ได้ปั๊ม เผลอๆจ่ายเป็นหมื่นเลยนะครับ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เคยเจอแบบนี้เหมือนกันค่ะ พูดเหมือนกันเป๊ะเลย แล้วก็เรียกเข้าไปคุยในห้อง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เพิ่งไปมาค่ะ เข้าประเทศจ่ายร้อยบาท ออกประเทศจ่ายร้อยบาท ซึ่งไปญี่ปุ่นเกาหลีไม่เคยเสียเลย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ แจ้งสถานทูตไทยในลาวให้ช่วยเหลือได้ไหมคะ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ที่เที่ยวในไทยมีตั้งมาก ภาคอีสานของไทยมีอะไรที่น่าเที่ยวมาก ไปทำไมประเทศลาว มีแต่พวกหิวโหยพร้อมที่จะขูดรีดนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะคนไทย ลาวไม่กล้ากับพวกคนจีนหรอก มันกลัวโดนกระทืบ คนไทยควรเลิกไปเที่ยวลาวได้แล้ว หยุดสนับสนุนลาว แบนเที่ยวลาว ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เที่ยวไทยดีกว่าปลอดภัย เข้าวัดสวยๆก็ไม่ต้องเสียค่าเข้า ไปเที่ยวลาวเสียเงินค่าเข้าทุกที่ อาหารไทยอร่อยสะอาดกว่า เมืองไทยดีที่สุด ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ถ้าข้ามด่านจะโดนตั้งแต่ค่าเหยียบแผ่นดิน ค่าเจ้าหน้าที่เขียนใบตม.ให้ ค่าซิม ตรงด่านก็แพงกว่าที่สนามบิน ต่างจากนั่งเครื่องบินไปลงถึงที่ เคยสั่งกาแฟ ราคาที่เมนูดูก่อนสั่ง พอทอนก็ทอนขาดแบบเนียนๆ ต้องทวงพร้อมจิ้มรายการให้ดูเลย สรุปถึงได้ครบ เฮ้อ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เคยไปลาวและเวียดนาม ยี่สิบ ปีที่แล้ว รถรับจ้างสามล้อ แท็กซี่ สองแถว ไม่น่าไว้วางใจ ราคาไม่มีมาตรฐาน เขาดูที่คนว่าคนลาวหรือคนต่างชาติ ราคาคิดเงินจะต่างกัน มาระยะนี้น่าจะหนักกว่า ยี่สิบ ปีที่แล้ว ต้องระวังครับ ใครไปเที่ยวลาวหรือเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็ได้ออกความคิดเห็นสั้นๆครับ ต้องฟังความทั้งสองด้านค่ะ หลังจากนั้นมีชาวลาวได้เข้ามาตอบว่า ข่อยคนลาวเว้าตรงๆข่อยบ่มักสันดานพวกตำรวจคือกัน มันเฮ็ดเป็นขบวนการ เป็นสันดานแบบนี้ทุกที่ ที่คนลาวนำกันยังเอื่อมครับ พฤติกรรมพวกนี้สำหรับเฮาว่ามันผิดสิ่งที่เขาเฮ็ด แต่พวกเขาว่าถูก ทำงานบ่มีความรับผิดชอบ จ้องแต่สิปรับเงิน ทั้งที่เป็นความผิดตัวเองที่บ่รอบคอบ หรือว่าตั้งใจเฮ็ด เพื่อสิปรับเงินก็เป็นไปได้ ทางด้านเจ้าของโพสต์จึงเข้ามาตอบกลับว่า ไม่ไปอีกแล้วครับ คนลาวก็ช่วยกันปิด ขนาดผมโพสต์ลงเพจที่คนลาวเปิดหานักท่องเที่ยวไทย ยังไม่อนุมัติให้ลงเลย สุดท้ายเรื่องจบด้วยการจ่ายเงินกีบที่เหลือ วางบนโต๊ะทำงานเลยครับ บอกว่ามีแค่นี้เอาไหม เจ็ดแสนกีบ คิดเป็นเงินไทยก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ